รถราคาต่างกันที่ 17 เข้ามาแล้วนะครับ Toyota Vios นะฮะ ปี 2005 ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นตัว S นะรุ่นนี้นะดูสวยสวยเอ้ากระจกไม่เอาขึ้นจ้า เดี๋ยวกระจกขึ้นก่อนนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ ครับ สวยเดี๋ยวไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ คันนี้ทำอะไรไปบ้างรุ่น S นะฮะนี่ แนะนำว่าเป็นรุ่น S รุ่น S คือตัวท็อปของ Vios นะครับ Vios มันจะเริ่มรถ Toyota จะเริ่มตั้งแต่ J E G แล้วก็ท็อปสุดคือ S นะครับนี่เห็นไหม Toyota Vios รุ่น S นะครับมัน S มันแตกต่างกับเพื่อนยังไงมาดูกันหนึ่งสปอยเลอร์นี้คือของแท้จากโรงงานเลยนะนี่แท้แท้โรงงาน part แท้โรงงานทุกชิ้นฝนตกนิดหน่อยนะครับมีล้อแม็กให้มียางสวยๆให้นะฮะอ่ะกระจกลงอีกแล้วเหรอเดี๋ยวจะเอากระจกขึ้นให้ ครับแล้วก็ล้อแม็กทั้ง4ล้อนะฮะดูไฟหน้ายังใสสีสวยเลยคันนี้นะ เร่งมือหน่อยนะฝนตกแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกัน เห็นไหม อันนี้ธรรมดาได้ชาร์จได้สตาร์ทมันอย่างนั้นแหละ ครับ1 NZ ที่คุ้นเคยนะดูสภาพเครื่องของคันนี้นะ ดีไหม โอเคน้ำไม่ดันไม่มีปัญหาไม่มีไอไม่มีฟองน้ำกับฟองอากาศนะครับน้ำปกติ น้ำมันเครื่อง ไม่มีควันไม่มีไอนะฮะแห้งๆเลยนะเห็นไหม แล้วก็เครื่องปกตินะครับแบตเตอรี่ดีนะครับผมเครื่องสะอาดเราทำความสะอาดให้แล้วห้องเครื่องดู เห็นไหมสัญลักษณ์ S เนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ยแผ่นเพจคมเปี้ยปกติเหมือนเดิม rivet nut เดิมนะครับร่องเดิมเนี่ยคันหน้าเนี่ยสวยเลย คันหน้าเดิมผมกล้ารับประกันเลยว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักมาเลยนะครับ สวยตัวถังตัว body เดิมหมดเลยนี่เห็นไหมนี่ body เนี่ยเดิมหมดเลยคานหน้าคานล่างก็เดิมคานล่างยิ่งไม่เคยโดนอะไรเลยดูไปทางขวานะปลายมือน่ะเห็นไหมเม็ดอาร์คอะ3 เม็ดเรียงกันอยู่น่ะแถวๆนั้นน่ะ แค่เดิมหมดเลยคานหน้าไม่เคยโดนเลยคันนี้ดีมากนะครับจะบอกเลยว่าเครื่องอะตัวถังอะดีมากอ้าวฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าฝนตกแล้ว เดี๋ยวครับ แอร์เย็นปกตินะครับ สวยข้างในยังสวยอยู่เลย เบาะรุ่น S เท่านั้นที่จะเป็นเบาะกำมะหยี่ดำแบบนี้นะครับรุ่นอื่นไม่มีเป็นหนังกากๆอย่างนั้นน่ะแต่ว่ารุ่น S เป็นเบาะกำมะหยี่ดำสวยเห็นไหม ดูดิข้างประตูน่ะ ยุคนั้นต้องแบบนี้เท่านั้น มาเดี๋ยวพาไปลองขับ พาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปทดลองขับนะครับ โอ้ฝนตกดีจังเลยฤดูร้อนฝนตกเนี่ยแจ๋วฟิล์มอันนี้เป็นรอยหน่อยนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟิล์มบานหน้าเขาติดมาไม่ดีเนี่ยมันพองเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับรุ่น S
รายการ
อ๋ออันนี้เหรอโอเคเดี๋ยวข้างนี้เปลี่ยนให้ใหม่ ฟิล์มตัวไหนข้างไหนหน้ากับขวาที่มันไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับโอเคเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่นะพามากอะไรปกติไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาเปิดไฟหน้าปกติเนี่ยเห็นไหม ไฟสูงปกตินะครับไฟปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะฮะ เครื่องเงียบแอร์ดี เบาะที่สำคัญคือรุ่น S น่ะมันผลิตมาน้อยแล้วก็ รถอ่ะสภาพดีเบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่ แล้วก็จอจะเป็นจอดิจิตอลนะครับรุ่น S รุ่น S คือสูงสุดสูงกว่า G อีกนะ ไปเดี๋ยวไปลองขับกัน เห็นไหม โอ้ พุ่งแฮะรถมันเล็กมันเบาดีนะมันพุ่งดี สำหรับใครที่หารถใช้งานอยู่นะราคาไม่ข้ามแสนผมแนะนำเลยว่า Vios เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลยเพราะว่า หนึ่งคือ อะไรมันหาง่ายแล้วก็ช่างหาง่ายแล้วก็อะไรราคาถูกมากถูกไม่แทบมอไซค์เลยอะ ราคาตอนนี้แล้วก็รถเนี่ยเห็นไหม ยังดีอยู่เลย เบาะเบอร์กำมะยงกำมะหยี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ กระจก โอเคขึ้นลงได้ทุกบานนะครับกระจก ขึ้นลงได้ทุกบาน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเครื่องเสียงจออันนี้เหรอเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้มันน่าจะเสียแล้วจออันนี้นะครับผมเลขไมล์ของรถอยู่ที่ 334,000 นิดๆ22คือทำไมถึงกล้าขายเลขไมล์นี้ก็เครื่องมันดีเครื่องมันยังดีอยู่คือรถตั้งแต่ปี 2003 หรือ 2005 น่ะปีนี้ปีอะไร 2024 แม่งรถจะ20 ปีแล้วอ่ะแล้วก็ไปกอไมล์กันจนเหลือสัก150,000 160,000แล้วก็ไปหลอกขายลูกค้าน่ะ โคตรน่าเกลียดเลยนะบอกตรงๆเลยว่ามันก็เกินไปเนาะอันนี้คือเราไม่ได้กอไมล์มาอย่างนี้เราก็ขายอย่างนี้เลยนะครับคันนี้ตามสภาพเลยแต่ว่ารถมันดีรถมัน เครื่องยนต์มันยังดีอยู่เลยนะครับไม่กอ คันนี้ปกติอย่างนี้เลย330,000แต่ว่ารถวิ่งดีขับดีช่วงล่างน่ะดีแล้วก็ยางเยิงไอ เครื่องอ่ะยังดีเร่งดีเห็นไหม ขับได้ปกติเลยครับใช้งานได้ผมขับมาจากกรุงเทพอ่ะรังสิตสกล620 โลหมดน้ำมันไป 1,300 2 บาทนิดๆแค่นั้นเอง95นะนี่95ยัง2 บาทนิดๆแค่นั้นเองนะปกติไม่มีอะไรเลยใช้งานได้ทันทีเลยคันนี้นะครับรับประกันว่าใช้งานได้ทันทีเดินทางไกลได้เพราะว่าหวดยาวจากกรุงเทพมาขาเดียวเลยถึงสกลได้เลยนะครับก็เห็นไหมทดลองขับนี่เกียร์ออโต้นะครับสบายไม่มีอะไรแล้ว แอร์แบกด้วยนะ ที่สำคัญคือมีแอร์แบกด้วยแล้วก็ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับไม่ใช่ดิสหน้าดัมหลังตัวเหมือนตัวถูกทั่วไปนะตัวนี้จะเป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับปกติอันนี้สวยเลยดีเลยประสิทธิภาพเบรกแจ๋วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเครื่องเงียบวาล์วไม่ดังข้อไม่ดังน้ำไม่ดันควันไม่ไหล แล้วไฟออกทุกจุดแค่นั้นก็แจ๋วมากแล้วไฟท้ายเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวขึ้นไปสรุปราคากันดีกว่าอันนี้ test drive ของปากของคอหนาวอ่ะ ก็มาสรุปราคากันครับคันนี้ Vios ปีอะไร2003หรือ2005ลืมแล้วอ่ะปีนั้นแหละจะไปใส่ใจปีมากเลยใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละฮะเราขายสดอย่างเดียวนะครับ สรุปว่าอะไรบ้างคันนี้สีทำให้ใหม่แล้วทั้งคันสีรถไม่ใช่รถอุบัติเหตุแล้วมาทำสีนะมีรูปยืนยันก่อนที่จะทำให้ดูว่าสีมันลอกเฉยๆแลกเกอร์มันตายรถมันตั้ง20 ปีแล้วเราก็ทำให้ใหม่สีบรอนซ์เงินสวยเลยพ่นเองด้วยนะไม่มีด่างไม่มีลายนะครับดู นะแล้วก็อันดับแรกคือสีอันดับที่สองก็คือ part คันนี้ได้ part แท้โรงงาน ชุดแต่งเป็นชุดแต่งแท้โรงงานร่องนี้ไม่ใช่ร่องแตกนะครับแท้จะเป็นอย่างนี้แท้มันจะเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับนี่ของแท้นะถึงเป็นอย่างนี้ของปลอมไม่เป็นอย่างนี้นะ ฮะ part แท้ทุกชิ้นสวยเนียนคมเข้ารูปหมดเลยนะครับ3ได้อะไรอีกได้ล้อแม็กขอบ15นะรัดยาง195 55สวยเลยนะครับใครจะเอาไปโหลดจะเอาไปอะไรก็ได้เลยใช้งานได้ปกติเลยประตูยังดีเลยนี่เห็นไหม นี่ ประตูน่ะ แจ๋วเลยนะเดี๋ยวฝาท้ายให้ดู เบาะกำมะหยี่ด้วยหาไม่ได้ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ชอบมัน มืดๆอ่ะเดี๋ยวค่อยดูมันสว่างสว่างแล้วกันแต่ว่าห้องท้ายไม่โดนอะไร เดี๋ยวเปิดไฟให้ นะฮะ ห้องท้ายปกติไม่มีอะไรเห็นไหม สกปรกตามการใช้งาน <laughs> ไปดูที่อื่นต่ออ่ะดูซ้ายดูขวาหน่อยนี่ ไม่มีนะครับคราบสกปรกดินเนี่ยปกติเลยนี่เห็นไหม เดิมๆไป ดูต่อ
เดี๋ยวดูตาซ้ายก่อน
เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์แท้โรงงานชุดแต่งแท้โรงงานนะครับตัว S นะฮะสีบรอนซ์เงินสวยทำให้ใหม่ที่สวยตัวรถบางมาก รถไม่มีโป๊หนาไม่มีอะไรเลยตัวรถบางบางเดิมๆนะรถคันนี้ body ดีมาก เฮ้ย ชิ้นส่วนตัวถังเป็นของเดิมของรถทุกชิ้นแท้ทุกชิ้น เห็นไหม แป้ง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 เลย นี่ นี่ข้อแทนให้ดูเลยตัวถังบางได้รถบางๆเบาๆ body สวย body ไม่ช้ำเลยพานหน้าสวยทุกอย่างดีสวยหมดข้างหน้าข้างหลังก็สวยข้างหลังก็ไม่โดนอะไรข้างหน้าก็ไม่ได้โดนอะไรรถ body ดีมากคันนี้แล้วก็เครื่องยนต์ก็ยังดีอยู่ และได้อะไรอีกเบาะกำมะหยี่ สีดำหาไม่ได้จอดิจิตอล นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ภาษีต่อ เอางี้แล้วกัน ขายเท่าไหร่ดีเอา89,000 บาทแล้วกันนะฮะ89,000พี่ได้รถสภาพแบบนี้ที่ใช้งานได้เลยนะไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับนี่ได้รถแบบนี้สภาพแบบนี้ไปใช้งานเนี่ย PCX เป็นแสนแล้วนะเดี๋ยวนี้นะอันนี้89,000ขี่ทางไกลได้ขี่ไปกรุงเทพได้นะครับ ก็ดีมากเลย89,000ถ้าพี่ไม่เหมือนเดิมถ้าพี่ไม่ต่อราคาผมต่อภาษีให้เป็นปีปัจจุบันให้1ต่อภาษีเป็นปีปัจจุบันให้2ทำเรื่องโอนมีชื่อพี่ให้ด้วย3อะไรดีภาคอีสานส่งฟรีแต่ว่าขอไม่เกิน200โลนะรอบนั้นโดนไป300โลหน้ามืดเลยไปโคตรไกลเลยเอาอย่างนี้ละกันถ้ารัศมี200กิโลเมตรจากสกลนครผมส่งให้ฟรีแต่ถ้าเกิดเกินจากนั้นขึ้นไป2 ถึง 300กิโลขอ ค่าขนส่ง 1,500 บาทแค่นั้นจริงๆไม่ได้อะไรเลยผมต้องเอารถไป2คันแล้วค่ากินค่าอะไรมันมากกว่า 1,500อยู่แล้วอะนะแค่นั้นเองนะครับผมสรุปว่าก็ไม่มีอะไรโอนได้ 89,000 ต่อภาษีเป็นปีปัจจุบันให้โอนให้รัศมี200กิโลเมตรภาคอีสานส่งให้ฟรี200ถึง300ก็ 1,500 หลังจากนั้นก็ค่อยดูตามระยะทางการแต่ไม่เกิน 3,000 บาทหรอกค่าขนส่งนะเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงมือเลยนะครับผมไปปัดน้ำฝนเปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มหน้าให้ใหม่เปลี่ยนฟิล์มข้างกระจกนั้นให้ใหม่ก็จบแล้วไม่มีอะไร มาดูห้องเครื่องย้ำอีกทีหน่อย ดูดิอันนี้คือคันนี้คืออยาก present มากเพราะว่ามันรถมันเดิมแห้งเดิมสนิทเลยอันนี้คือทำความสะอาดให้แล้วนะครับปกติมันก็ดำตามการใช้งานแหละแต่ดูเนี่ย คานเดิมสติกเกอร์เดิม ไม่มีแล้วนะ ผมว่าแผงแอร์ก็ยังของเดิมอยู่เลยนะคานหน้าซับหน้าเนี่ยไม่เคยโดนอะไรเลยนะนี่ มีรูปยืนยันมีรูปให้ดูตอนเขาถอดพ่นสีน่ะเนี่ยสติกเกอร์ปลอดภัย Vios ถ้าโดนตรงนี้แผ่นเพจนี้จะยับแล้วแล้วร่องตรงนี้จะไม่คมแล้ว Vios ถ้าโดนตรงนี้นะดูด้วยเวลาไปซื้อ Vios ร่องอันนี้พวกนี้เป็นแผ่นซับแรงมัน ถ้าเกิดโดนหน้าซ้ายขวามันจะไม่คมแล้วก็สรุปตามนั้นนะฮะไม่มีอะไรแล้ว 1NZ รู้ๆกันอยู่คนหายห่วงชิบหายวายป่วงใช้ได้ยันลูกบวชเลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เบรก2ล้อเบรกดิสเบรก4ล้อก็ครบหมดแล้ว89,000 89,000นะครับก็ โอนให้ฟรีแล้วก็ต่อทะเบียนปีปัจจุบันให้สนใจก็ทักมาเลยนะครับรถคันนี้สวยมากนะ อยู่ไม่นานหรอกแบบนี้นะ ผู้หญิงใช้ก็ได้ผู้ชายใช้ก็ได้ขี่ไปทำงานประหยัดประหยัด2 บาทกว่านิดๆเองยิ่งเอาไปติดแก๊สเหลือบาทต้นๆบาท1บาท2แค่นั้น ถูกกว่ามอไซค์อีกแต่ว่าปลอดภัยกว่ากันเยอะเบรก4ล้อรุ่น S จอดิจิตอลเครื่องยนต์ยังดี รีบทักมาเลยสนใจก็รีบทักมาเลยของอย่างนี้อยู่ไม่นานไปแล้ว